กินข้าวข้าวเที่ยงครับผมพี่น้องไม่เป็นข้าวเที่ยงเนี่ย กินต้มมาม่าครับ มา ต้มมาม่ายำเที่ยงแซ่บๆครับใส่กับบัก นี่ครับ บักพริก บักพริกกับขั่วว่าสิปิ้งแหละบ่มีเวลาปิ้ง กับผักครับอันนี้เอามาจากสวนเลย นี่เพิ่งล้างมาเมื่อกี้ แซ่บๆน้ำกันครับ บอบอ มาเก็บเอาไหมล่ะ ผักก็ ใส่ลูกชิ้นเนื้อกับ หมูสับลวกครับ นี่อร่อย กินกับกะปิ แถวบ้านผมเขากินกัน เนี่ย
กินแล้วปุ๊บ
อันนี้ผักปลอดสารพิษครับเนี่ย เพราะว่าปลูกเอง มันจะหอมอ่ะ ถ้าย่างมันจะหอมกว่านี้ นี่ครับ มาม่าสองห่อ อันนี้กำลังสวยนะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกออกนะ
อืม
นะ
เอาไปปลูกใหม่
ไม่อันนี้แช่น้ำไว้อยู่แล้ว ลวกใส่ผักกันจองไหม <laughs> มาสกุลมาน้ำกลหมู <laughs> ลืมต้มเพื่อ <laughs> ลืม เมื่อวานมาสกุลมาเห็นงานเด้ ก็แมนเบิ้ลเนาะ
เบิ่นเอ้ยว่าลูกแล้วเกีย
นี่ครับ กรอบดีนะ
สดสด
ฮะ
สดสดนะ
อืม ถ้าเราไปซื้อเขาก็ สองสองอันนะ
สี่สิบยี่สิบมีมีแน่นอน
อืม ยี่สิบซื้อไม่ได้ ยี่สิบห้าสามสิบขึ้นไป อืมบ้าจะคนมันซ้ำพ่อมัน พาลูกไปเอาเกรดเกรดสอบ นี่ครับบางทีแซ่บๆใส่กะปิพร้อม ผักสดๆเก็บจากสวน แซ่บ นี่ครับ อันนี้หมูเต็มๆเลย อืม สุดๆ ดีแต่ว่ามันบ่มีบักทั่วครับถั่วฝักยาว นี่ครับมันมีถั่วฝักยาวแก้มนี่แซ่บเลย กับผักสลัด ถั่วถั่วฝักยาวก็กำลังขึ้น <laughs> สิได้กินน้ำยามใดบุ นี่ครับ อันนี้ลูกชิ้น เบิ้งครับ เฮ็ดกินเองสะใจกว่า <laughs> ถ้าก๋วยเตี๋ยวปอกๆเพิ่นบ่มาจักเที่ยก๋วยเตี๋ยวปอกๆกลับบ้านแล้วมั้งนะ
ไม่มาหลายวันนะ
เออ นี่บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศร่มรื่น <laughs> สองวันแล้วนะ
ที่อื่นฝนตกที่นี่ไม่ตก
อืม
อากาศดี
แถวนั่นน้ำท่วมเห็นไหมน่าสงสารนะรถนะ
ชลบุรี
เออชลบุรี เอาใจช่วยนะพี่น้องทั้งชลบุรีครับกมแปดก็ท่วมนะเห็นว่าเมื่อวาน อืม สู่พี่น้อง มันเป็นภัยธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวผู้แทนเพิ่นสิลงไปแก้ปัญหาให้ดอก <laughs> จากย่ำไหน <laughs> ผู้แทน
น้ำรอระบาย
น้ำรอระบาย <laughs> อยู่พี่แล้วกับพี่กันเอง <laughs> โอ้ข้าวเดี๋ยวมันสอนใส่ เอาเหลืออยู่สองหน่วยเนี่ยเอาเหลือไปให้
โอ้
พระเอกไง จังได้ว่าแม่นบ่กินเขาเนาะลืม
เฮ็ดงานไวเขาอยู่เด้
ต้มนี้ก็แซ่บ แป้งก็ก๋วยเตี๋ยวอีกวันนี้เนี่ย
ปานบุฟเฟ่ต์หกสิบเก้าบาท
เออบุฟเฟ่ต์หกสิบเก้าบาท เดี๋ยวมื้อหน้าจะได้ไปรีวิวกันอยู่ <laughs> บุฟเฟ่ต์ <laughs> กระดูกเต็มถ้วยเนาะ <laughs> บุฟเฟ่ต์ไก่อย่ามาอีกเด้อเบื่อเพิ่นว่า
ผู้ใจเขาว่าแบบนี้
เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวไก่อีก ข้างหัว เอาเรียกมากินครับ จะสิหายอีกไหมมาบ่จงผักไม่กินอีก
เนี่ย
พอแล้ว อืม ปากเฮีย อืม ห่อนไปเนี่ย เออ เรียบร้อยครับคลิปนี้ ไปอีกไงนั่งกินอยู่ข้างๆนี่แหละ
ควรบอกว่า
ไปอีกไง ต้มมาม่าคือกัน แห้งแห้ง เมนูเมนูแก่แห้ง
ตัวห่อนๆแห้งเด้
เออ เอาครับคลิปนี้จะเนี่ยครับผมสวัสดีครับ